สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการ Indie Soft รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับซอฟต์แวร์ Open Source มากมาย กับผมบีมธีรชาติจงกลดีครับ และสำหรับตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วนะครับ ที่เราจะเอาเนื้อหาของเราลงไปในเว็บไซต์ของเราครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปกันเลยครับ
สำหรับในตอนนี้นะครับ ก็เป็นส่วนของการสร้างเนื้อหาใน Joomla นะครับ เราลองไปดูกันเลยดีกว่าครับ ไปที่ Section Manager ก่อนนะครับ เราจะลองสร้าง Section Manager ก่อนนะครับ โดยการกด New ครับ ตั้งชื่อ Title นะครับ ในที่นี้นะครับ เราจะให้เป็นวิชาการด้านเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ Alias นะครับ ก็คือชื่อเสมือนนะครับ เราจะอาจจะใช้ชื่อสั้นๆ ก็ได้นะครับ หรือชื่อเหมือนกันก็ได้ครับ ในที่นี้เราใช้วิชาการนะครับ ในส่วนของ Access Level นะครับ ก็จะเป็น Public Register แล้วก็ Special นะครับ ในที่นี้เราจะให้เป็น Public นะครับ Public นะครับ ก็จะเป็นส่วนของทั่วไปเข้ามาดูได้นะครับ ส่วนของ Register ก็จะเป็นต้องสมัครเข้ามาถึงจะดูได้นะครับ ของ Special นะครับ ก็เป็นส่วนของ Admin นะครับ และส่วนของเนื้อหานะครับ ก็ยังไม่ต้องใส่อะไรก็ได้ครับ เพราะอันนี้ยังเป็นหัวข้อหลักอยู่นะครับ จากนั้นกด Save ครับ เราก็จะมีหัวข้อหลักมาหนึ่งหัวข้อนะครับ จากนั้นกลับไปที่ Control Panel ครับ จากนั้นไปในส่วนของ Category นะครับ เราจะสร้าง Category ขึ้นมา เราต้องกดที่ New ครับ ก็คล้ายๆกันนะครับ เราจะตั้งชื่อของ Title ก่อนนะครับ อย่างเช่น Programming นะครับ Alias คือ Java นะครับ Publish เปิดใช้นะครับ อยู่ใน section ของวิชาการด้านเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ Access Level อย่างที่อธิบายไปนะครับ อันนี้เราจะให้เป็น Publish นะครับ ส่วนของเนื้อหานะครับ ยังไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ หลังจากนั้นกด Save นะครับ จากนั้นกลับมาที่ Control Panel ครับ ไปในส่วนของ Add New Article ครับ ในส่วนนี้จะเป็นการสร้างเนื้อหานะครับ ก็คล้ายๆกันครับ จะมี Title กับ Alias นะครับ จะให้เป็น Programming หนึ่งนะครับ ในส่วนของ Title Alias ก็เป็น Java หนึ่งนะครับ Front Page ก็ต้องการให้โชว์หน้า Front Page นะครับ Publish ก็คือเปิดใช้นะครับ ส่วน Section นะครับ ก็เลือกเป็นวิชาการด้านเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ Category ก็ให้เป็น Programming นะครับ อย่าลืมนะครับ Section คือหมวดหมู่หลัก Category คือหมวดหมู่ย่อยนะครับ ทีนี้มาในส่วนของเนื้อหานะครับ เราอาจจะใส่เนื้อหาอะไรลงไปก็ได้นะครับ แล้วลองกด Save ดูนะครับ Publish นะครับ เปิดใช้นะครับ Front Page เปิดใช้นะครับ เมื่อสร้างเนื้อหาในส่วนที่หนึ่งเสร็จแล้วนะครับ เราจะมาลองสร้างเนื้อหาในส่วนที่สองกันนะครับ เพื่อดูความแตกต่างนะครับ ว่า Joomla เนี่ยจะจัดการเนื้อหาของข่าวอย่างไรนะครับ กด New เลยครับ จากนั้นก็เหมือนเดิมนะครับ ตั้งชื่อ Title นะครับ ผมจะให้เป็น Programming สอง นะครับ Alias ก็เป็น Java สอง เหมือนกันครับ Section เป็นวิชาการด้านเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ Publish เปิดใช้นะครับ Front Page ก็เปิดใช้นะครับ Category ก็เป็น Programming เหมือนกันครับ ส่วนของเนื้อหาก็จะใส่อะไรลงไปก็ได้นะครับ หลังจากนั้นกด Save ครับ สังเกตว่าในส่วนของ Front Page และ Publish เราต้องเปิดใช้ทั้งคู่นะครับ ถึงจะสามารถใช้ได้และโชว์บนหน้า Front Page ครับ ทีนี้เราลองไป Preview ดูครับ ว่า Joomla จะจัดเนื้อข่าวให้ยังไง ข่าวก็จะมาโชว์บนหน้า Front Page นะครับ จะเริ่มด้วย Programming สอง และตามด้วย Programming หนึ่ง ครับ สังเกตได้ว่าถ้าข่าวไหนอัปเดตทีหลังนะครับ ก็จะมาขึ้นเป็นอันแรก หรือว่าเป็นข่าวที่อัปเดตล่าสุดนะครับ
อ่าแล้วทีนี้ข้อมูลดีๆของเราก็ได้ลงไปอยู่ในเว็บไซต์เรียบร้อยแล้วนะครับ อย่าลืมเอามาให้ชมบ้างล่ะครับ และในตอนนี้ก็หมดเวลาลงแล้วครับ และสำหรับตอนหน้าผมจะมีอะไรมาฝากกันนั้นก็อย่าลืมติดตามชมนะครับ และสำหรับตอนนี้ผมและทีมงานรายการ IndieSoft ก็ต้องขอลากันไปก่อน สวัสดีครับ